คืออะไรอ่ะ มันคือเพลงการ์ตูน เพลงการ์ตูนเหรอ อ่ะน้องๆไปช่วยพี่ๆทาสีหน่อยนะ อุปกรณ์พร้อม <laughs> ถุงมือ อุปกรณ์พร้อม อย่าให้เลอะมือนะ เลอะแล้วล้างไม่ออกนะ อ่ะ ค่อยๆเดินไปทาข้างล่าง พาพี่ไปทาด้วย พี่ไม่รู้ทาตรงไหนบอกพี่เขาด้วย
ว้าว
ชื่อกุ้งเต้นใช่ไหมอ่ะ ชื่อคเนศ
ชื่อเล่นชื่อ
โกโก้ โกโก้ ใส่ชุดทหารด้วยโกโก้
กูก็เป็น
ละอูบ ฮะ ลูกอม อ๋อ น้องลูกอม เราจำได้ น้องลูกอมพาเราไปเดินเล่นเมื่อวันปีที่แล้ว วันนี้พี่อยากไปเดินเล่นน่ะ ใครจะพาพี่ไปเดินเล่นได้บ้างอ่ะ พี่อยากไปน้ำตก พาพี่ไปเล่นน้ำตกหน่อย ใครทาสวยคืนนี้จะได้กินขนมเยอะแยะเลย อูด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  อูดอูดอ๋อ
ชมพู
ชมพู่เขาก็ต้องมีชื่อกะเหรี่ยงด้วยนะ ชื่อกะเหรี่ยงชื่ออะไรอะครับ <laughs> ใส่ชุดทหารด้วยโกโก้
กูก็เป็น
แล้วคนนี้ชื่ออะไร คนเนี้ยออกใน Facebook บ่อยเลยนี่ ผอ.ถ่ายรูปลงบ่อยๆนี่ ชื่ออะไร อะไรนะ
เตารีด
เตารีด <laughs> เตารีด จริงเหรอ ไปทาลาวกัน มีน้องเตารีด น้องโกโก้ น้องชิมิ <laughs> เกลาทุกคน
เขียวแดง
สีอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ใช่ใช่ เดี๋ยวใครทำเสร็จนะ มีขนมแจกด้วยวันนี้
แป้วเขียวกัน
มือจับมันก็เหนียวเหนียวนะ มือ <laughs> คืออะไรอ่ะ มันคือเพลงการ์ตูน <laughs> เพลงการ์ตูนเหรอ <laughs> ไปช่วยหน่อยเร็ว ทางลัดใครขึ้นทางลัดโชว์หน่อยแล้ว โอ้โห